สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้ครับผมพามาดูที่ดินครับที่พิกัดอยู่ที่สุวินทวงศ์เก้าสิบหกนะครับก็ในพื้นที่ของสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะครับก็จะพามาดูครับเหลือสองแปลงสุดท้ายจากทั้งหมดสิบห้าแปลงนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าแปลงเนี่ยเป็นแปลงที่ขายดีที่สุดในของเราในของของในโครงการเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นแปลงที่มีวิวสนามกอล์ฟครับด้านหลังเราถ้าเราเห็นไหมครับ เป็นวิวของสนามกอล์ฟครับบรรยากาศดีมากร่มรื่นแล้วก็สงบสบายครับท่านใดที่ชอบบรรยากาศสีเขียวที่ดินแปลงนี้ให้ท่านได้นะครับร่มรื่นก็จากสิบห้าแปลงทั้งหมดนะครับก็ตอนนี้เหลือแค่สองแปลงสุดท้ายเป็นแปลง เอ สาม แล้วก็เป็นแปลง เอ สี่ ครับผมจะพามาดูนะขอบเขตจากตรงนี้เลยครับนี่เลยครับจากธงนี้ยาวไปถึงต้นไม้ด้านหลังครับ ด้านหลังของแปลงก็จะเป็นที่ของน้ำนะครับเป็นเวิ้งน้ำทะเลสาบครับซึ่งใหญ่มากด้านหลังว่าถ้าท่านใดชอบพายเรือทำกิจกรรมในน้ำก็สามารถทำได้นะครับเพราะเป็นพื้นที่ของส่วนกลางเป็นทะเลสาบส่วนกลางครับก็ขอบเขตของเราจากตรงนี้ยาวไปจนถึงด้านหลังเสาไฟฟ้ามีนะครับด้านหน้าประปาไฟฟ้าก็ขอขยายเขตก็ถึงแล้วผมพามาดูนะครับจากธงสีแดงด้านนี้ยาวไปจนถึงด้านนู้นครับเห็นไหมครับนี่คือหนึ่งแปลงครับ ด้านหน้าเนี่ยแปลงแปลงตรงนี้ครับ เอ่อ ขนาดของเขาเนี่ยสองร้อยสิบสองตารางวาสองงานกับสิบสองตารางวาครับเป็นแปลง เอ สาม ซึ่งบอกได้เลยครับว่าเป็นขนาดพอเหมาะพอดีเพราะว่าแปลงนี้จะยาวไปจนถึงด้านหลังเลยด้านหลังติดน้ำเลยครับแล้วก็ มีต้นไม้ใหญ่ให้ด้วยสังเกตดูนะครับจะมีต้นกฐินรงค์แล้วก็ ต้นไม้ใหญ่ด้านหลังเนี่ยทำให้บรรยากาศของแปลงเนี่ยร่มรื่นกว่าทุกแปลงนี่เลยครับเป็นแปลง เอ สาม หรือท่านใดที่ชอบสองแปลงก็สามารถซื้อสอง สองแปลงติดกันได้นะครับเพราะว่าเป็นแปลงคู่ที่ยังอยู่ครับซึ่งบอกได้เลยว่าคงไม่นานนี้แหละครับเพราะว่า พื้นที่ขนาดเนี่ยถ้ารวมสองแปลงนี่ก็หนึ่งไร่พอดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกับสองร้อยก็ขนาดหนึ่งไร่พอดีท่านใดขนาดอยากได้พื้นที่ขนาดหนึ่งไร่หน้ากว้างพอเหมาะพอดีครับสองแปลงนี่ถือมันถือว่าเหมาะผมพามาดูอีกแปลงนะนี่คือแปลง เอ สี่ เอ สี่ อยู่ตรงด้านนี้เลยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตารางวา ครับนี่เลยครับจะเป็นหนึ่งแปลงหรือสองแปลงก็ได้ถ้าบวกกันแล้วนั่นก็สวยเลยนะครับสองแปลงนี้ก็พื้นที่ขนาดหนึ่งไร่เหมาะสำหรับสร้างบ้านบ้านที่น่าอยู่อาศัยจริงๆเพราะว่าพื้นที่ขนาดหนึ่งไร่เนี่ยฝั่งหนึ่งปลูกบ้านอีกฝั่งหนึ่งทำสวนเนี่ยก็สงบสบายด้านหลังก็ติดเลขน้ำครับสามารถใช้น้ำจากด้านหลังเนี่ยรดน้ำต้นไม้ได้ผมพามาดูทางด้านนี้ครับนี่ครับนี่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ อ่าส่วนแปลงถัดไปนี่นะครับเราก็ขายไปแล้วนะครับ อ่าอ๋อลืมบอกครับหน้ากว้างของแปลงครับก็แปลงนี้ด้านหน้าแปลง เอ สี่ เนี่ยด้านหน้ากว้างสิบหกเมตรครับแล้วก็ลึกลงไปด้านหลังในห้าสิบสี่เมตรก็ยาวไปถึงด้านหลังเลยครับอ่านั่นคือบรรยากาศด้านหลังนะครับที่จะติดทะเลสาบติดเลกน้ำด้านหลังนะครับ อ่าก็ทำให้บรรยากาศที่นี่ ดีครับแล้วก็ช่วง ห้าหกโมงเย็นเนี่ยที่นี่น่าพักผ่อนมากเป็นอะไรที่คือถ้าใครได้อยู่ที่นี่แล้วจะมีความสุขอะครับพูดง่ายๆเพราะขับรถนิดเดียวเนี่ยก็ไม่ไกลจากที่นี่ไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิใช้เวลาแค่ยี่สิบห้านาทีนะครับจากที่นี่ที่ดินแปลงนี้ไปจนถึงมอเตอร์เวย์ยี่สิบกิโลเมตรใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีจากที่นี่ไปจนถึงมินบุรี ออกที่นี่ไปจนถึงหลวงแพ่งใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ขึ้นชื่อว่าทาเกะนะครับกำลังจะเปิดสุวินทวงศ์หนึ่งร้อยสิบก็ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่น่าเที่ยวจากที่นี่ไปจนถึงฉะเชิงเทราก็ใช้เวลาแค่สี่สิบนาทีเพราะประมาณสี่สิบกิโลครับแล้วก็ ไม่อยากพลาดนะครับโปรโมชั่นพิเศษกำลังจะหมดในระยะเวลาเร็วๆนี้นะครับแล้วก็เหลือสองแปลงสุดท้ายจากทั้งหมดที่เราเห็นนะครับเหลือแค่ เอ สาม แล้วก็ เอ สี่ ไม่อยากให้พลาดนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะมีที่ดินเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็เป็นที่ดินเงินผ่อนเนี่ยห้าปีเนี่ยโทรมาหาเอกได้เลยครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าสวัสดีครับ